ความรู้นี้เข้าถึงใจนะ มันจะเกิดความเบาความโล่งความไม่ยึดอาการใดๆ มันจะเห็นความคิดปรากฏสลายง่ายๆมันจะเห็นมโนภาพปรากฏสลายเห็นอารมณ์ปรากฏสลายเห็นอาความทรงจำอาการรู้ปรากฏสลายมันจะเห็นสิ่งเหล่านี้สักแต่ว่าไร้ค่า เมื่อจิตไม่ไปเกาะอาการเหล่านี้สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเพียงอาการที่ปรากฏและสลายมันจะไม่สร้างกระแสพลังงานเป็นสนามแม่เหล็ก ที่เป็นแรงตึงเครียดมาแผดเผาร่างกายมันจะมีแต่ความเบาความโล่งความปลอดโปร่ง และไอ้ความเบาความโล่งความปลอดโปร่งที่เกิดจากตัวจิตมันได้แผ่รัศมีแห่งองค์ความรู้นี้ มันจะไปฟอกนามฟอกรูป มันจะไปฟอกให้ใสบริสุทธิ์มันจะเปลี่ยนอนุภาคร่างกายเราใหม่ร่างกายเราจะกลับมาแข็งแรงเฉยเลย อยู่ดีๆจากที่เป็นมะเร็ง ขั้นสุดท้าย อยู่ดีๆก็เกิดการระเบิดขึ้นมาภายในร่างกายแตกละเอียดเลย แล้วอยู่ดีๆร่างกายมันก็หายจากโรคมะเร็งเฉยเลย อยู่ดีๆบางคนจากที่เป็นโรคไบโพล่าโรคซึมเศร้านะ ชอบคิดวนๆอยู่คนเดียวพูดคนเดียวแล้วก็ร้องไห้ดีใจเสียใจคนเดียว อยู่ดีๆก็เกิดความเบาโล่งแล้วอารมณ์ดียิ้มให้กับครอบครัว เป็นคนพูดน้อยลงฟังธรรมพระอาจารย์มากขึ้น แล้วเกิดความเบาโล่งคุยกับทุกคนรู้เรื่อง ไม่คุยอยู่คนเดียวไม่หลงอยู่ในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งอยู่หลังห้องหรือมุมห้องคนเดียว กลายเป็นคนที่กอดพ่อแม่เป็นกลายเป็นคนที่คุยกับพ่อแม่ได้ หลังจากที่พ่อแม่ทุกข์กับลูกมาทั้งชีวิตเพราะลูกเป็นโรคแบบนี้ แต่พอลูกได้ฟังธรรมะ ซึ่งเป็นวิชารู้แจ้งจิตได้ปัญญา ลูกของเขากลับหายจากโลกนี้ ไปหาหมอหมอก็บอกไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้นทำไมหาย มันหายเพราะจิต จิตมันได้รู้แจ้ง จิตมันไม่ส่งเสริมหรือก่ออาการปรุงแต่งให้ปั่นอีกต่อไป มันจึงเกิดแต่กระแสแห่งความบริสุทธิ์ที่แผ่ออกจากจิตเรียกว่าองค์ความรู้แห่งปัญญา